สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นทรง sniper นะครับ มีนกข้างบนนะครับ ก็คือนกข้างบนข้อดีของมันก็คือ ลูกดอกนะครับ จะยังไงก็ล็อกได้ นะครับ จะใส่ยากใส่อะไรขนาดไหนก็ล็อกได้นะครับ เราเหนี่ยวตัวนี้เลยข้างบน จะล็อกลูกแล้ว เวลาเราใช้แล้วก็เหนี่ยวไกลูกมันก็จะออก นะ หรือเราจะเสียบเข้าไปเลยก็ได้ปุ๊บ ก็จะเข้า นี่คือข้อดีนะของ นกบน ก็มาเทสนะ ในระยะ 10 กว่าเมตร ถ้าเป็นคนเนี่ยเข้าหัวแน่นอน ปั๊บ เรื่อยๆนะครับซัดไปแล้ว กำลังลากกลับมานะครับก็ ลองเทสนะครับว่า ปืนมันดีไหม พร้อมที่จะส่งไหมนะครับ ก็ต้องทดสอบกัน ทดสอบก่อนนะฮะแล้วถึงจะส่งได้ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ช้าก็หมดนะครับ ก็ต้องรีบหน่อย ก็จะเป็นในระยะกึ่งกลางพอดีนะ คือลูกมันจะวิ่งตรงมันจะเข้ากึ่งกลาง นะครับ ก็จะมี ก็จะมีลูกดอกนะ ลูกดอกสั้นนะครับ30 เซนนะครับ2เงี้ยง6ลูก แล้วก็40 เซน6ลูก แล้วก็มีแว่น นะครับแว่นตัดแสงนะครับ เป็นทรงพวกทีสปอต1อัน ก็มี ชุดพร้อมยิงก็จะมี ท่อ มีลูกดอกมีสาย นะครับ ก็ยาง1คู่คู่เดียวพอ ถ้าไม่มั่นใจก็เอาไปสัก2คู่นะครับเพื่อไว้ยิงไกลๆนะครับยางก็ตัด ประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่ต้องยาว แค่นี้เองครับ ก็จะประหยัดยางได้เยอะ แรงครับ แรงจัด ยิงไปโดนหินโดน ปูนนะครับไม่เหลือทะลุเลย ก็เทสนะครับ ไม่เสียดายนะครับลูกดอกพังก็ช่างมันแล้วก็ทำใหม่ แต่เราเน้นที่การทดสอบนะครับ ยิงแบบชิวๆครับนั่งยิงเนี่ยนะครับ ไม่ได้ท่าไม่ต้องเยอะนะครับ สบายๆ นอนยิงก็ได้ ได้หมดเลย จะยิง ไกลแค่ไหนก็เพิ่มยางเอา บางคนไม่เข้าใจพี่ยิงไกลได้เท่าไหร่จะเอาไกลแค่ไหนน้องก็ใส่ยางเอานะ เนี่ยครับ น้องจะเอาไกลมากน้องก็ใส่ยางครับอีก2คู่3คู่ก็ใส่ไปเถอะนะครับแล้วแต่ ก็เราเอาก็ เวลาตัดยางแล้วก็เอาแค่เท่าที่เราดึงไหวนะครับ อย่าไปตัดเวอร์ตัดสั้นมากจนง้างไม่ไหวนะครับไม่จำเป็นนะ อันนี้คือ สบายๆนะครับ สไตล์กร พรานปลา เน้นใช้งานง่ายนะครับ ทำอะไรก็ทำแบบสบายๆนะ นี่นกบน นกบนมันก็ดีมันก็ง่าย นกบนเวลาใช้งาน แล้วก็ดันเข้าไป นะฮะ อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ นกมันจะลง พอเราสับไกลปุ๊บ นะฮะ นกมันก็จะขึ้น ลูกก็พร้อมที่จะออก นะบางทีเรา ขี้เกียจแล้วก็ล็อกบนเลย นะขี้เกียจไปดันล็อกบนจะได้ ไม่เจ็บมือไม่อะไรนะ ล็อกบนก็จบ สับไกลออก ล็อกลูก แค่นี้ <laughs> ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก สบายๆ วิธีใช้ก็แค่นี้เองนะ สมมุติเราถนัดขวาใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งไปทางขวา แล้วก็ ลอด นะครับลอดไปหลังยางมาข้างหน้า ปั๊บ กระเสียบ โอเค จบ วิธีสังเกตก็สังเกตดูนะ ตัวสาย PE ก็จะอยู่ ข้างล่างยาง อยู่ข้างล่าง นะครับสาย PE ยางอยู่บน เพราะว่าเวลาลูกออกมันจะออกแบบนี้ นะครับลูกมันจะวิ่งไปใต้ล่าง เราจะพาสาย ออกไป นะครับมันก็จะพาสายออกไป จะพาสายออกไป นะครับมันก็จะพาสายออกไปเรื่อยๆ ง่ายครับ เพราะว่าผมจะมีขั้นตอนมีวิธีใช้ส่งตามไปทีหลัง นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ 4,390 นะครับรวมส่ง ถ้าเอาเฉพาะตัวปืนนะครับ คือคุณอาจจะมีของเก่าอยู่มียางมีอะไรอยู่ก็ไม่เอายางก็ได้ เอาเฉพาะแค่ตัวปืนแล้วก็อุปกรณ์ของปืนแค่นั้น นะครับตัวนี้ก็ ถ้าเอาแค่นี้นะครับ 3,500 ครับ เป็นทรง sniper ผมก็ชอบนกมนนะ มันดีนะ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับ ว่าลูกดอกจะเข้าไม่ได้ ไม่มีทางครับเข้าได้ทุกลูก นะ คุณเสียบเข้ามาปุ๊บล็อก จบคุณก็เหนี่ยวไกออก นะครับ เสียบออก เสียบออก เสียบ ง่ายๆเลย ออกก่อน ปั้ง ไปแล้ว ปุ๊บ แล้วดูการล็อกอีกวิธีหนึ่ง นะครับการล็อกอีกวิธีหนึ่ง เรียบร้อย ล็อกแล้ว ให้คุณดึงขนาดไหนมันก็ไม่ออกหรอกครับเพราะว่ามันล็อกแล้ว นะครับคุณจะใช้มันคุณจะยิงเนี่ยคุณก็สับไกแค่นั้นเอง นะครับออก โอเคนะครับก็ฝากอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ช้าก็หมดนะครับก็ต้องรอ เป็นทรง sniper ครับผมสวัสดีครับ